หนึ่งสาเหตุนะครับของคาบูสุญญากาศ ที่มักจะเจอกันบ่อยในมีโอฟีโน่นะครับรถคาบู ตอนเช้านะครับติดได้นะครับ ติดได้เดินเบาได้ แต่เวลาเราจะบิดออกตัวทันทีกระทันหันเนี่ยจะบิดไม่ได้จะวูบจะวอดนะครับ บางครั้งเราต้องเปิดโช้คค้างไว้เพื่อให้ขี่ออกไปได้ แต่อาการนั้นจะหายไปนะครับ ในตอนที่เครื่องร้อนจัดๆจะขี่ได้นะครับ แต่พอเครื่องเย็นออกตัวใหม่ก็จะเป็น อาการแบบนี้วนมาอีกนะครับ ที่เจอปัญหากันได้นะครับ คือ ตัวเข็มเร่งนะครับ ที่มันสึกนะครับ ให้ดู เปรียบเทียบกันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ คือ เข็มเร่งที่มันสึก ส่วนด้านขวาเนี่ยคือเข็มเร่ง standard นะครับ คุณดูนะครับ เมื่อเวลามันสึกนะครับ มันก็จะทำให้ ระดับความสูงของเข็มเร่งนั้นนะครับ ต่ำลง แบบนี้นะ